สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะคะ ก็ถือว่าเจ้ากันไปนะคะ เพราะว่าได้คู่แล้วก็เสียไปคู่นะ เมื่อวานนี้อิงดาวนะคะ จัดไว้ให้คู่แรกนะ เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านโคโมผลสกอร์จบลงนะคะ โคโมก็เสมอกับทางด้านลาซิโอไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแถมมีติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วย ก็ถือว่ารับทรัพย์นะคะสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่สองนะคะ ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเซลตาบิโก้ค่ะ ผลสกอร์จบลงเซลตาบิโก้พ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านราโยบาเยกาโนไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ลูกแรกนะของทางด้านราโยบาเยกาโนก็กดไปในนาทีที่ ห้า กันเลยทีเดียว แล้วก็มาได้นะคะ ทางด้านเซลตาบิโก้ตามตีเสมอในนาทีที่ ยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็ลูกนะคะที่ปิดสกอร์นะคะของทางด้านราโยบาเยกาโนก็ ยิงทำประตูไปในนาทีที่ หกสิบสาม แล้วนาทีที่ เก้าสิบ จะจบเวลาอยู่แล้ว ก็เป็นทางด้านเซลตาบิโก้ที่โดนใบแดงนะคะ ทางด้านมาโก อารอโซนั่นเองนะคะ เท่ากับว่า ผลสกอร์เป็นทางด้านราโยบาเยกาโนที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะทางด้านเซลตาบิโก้ไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งก็เสียกันไปนะคะสำหรับคู่ที่สองนี้เท่ากับว่าผลประกอบการที่เมื่อวานนี้จัดไว้ให้สองคู่นะคะ ก็เข้าไปหนึ่งเสียไปหนึ่งก็เจ้ากันไปแต่ยังไงวันนี้อิงดาวจัดเน้นๆเต็งๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ วี หนึ่ง อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็เป็นบอล เอฟ เอ ครับทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว คู่แรกเป็นคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้พบกับทางด้านวูฟแฮมป์ตันคู่นี้เตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเรา คู่ที่สองนะคะเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับทางด้านควีนพาร์คนะ คู่นี้เตะกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิตินะของทั้งสองทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะทีมดังจากแชมเปี้ยนชิพจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะที่ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะเอสตันเกรดสเตเดียมค่ะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะคะเคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านนะเจ้าบ้านนะคะที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันค่ะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนี้นะคะก็ต้องบอกว่าฟอร์มถือว่านะคะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีนะคะกว่า ในการโคจรมาเจอกันของทั้งคู่แล้วก็นัดล่าสุดที่เขาเจอกันนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันสิบเก้าค่อนข้างที่จะนานนะเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนที่สองนะคะเป็นทางด้านวูฟแฮมตันค่ะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะส่วนนะคะผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะเกมในบ้านนะคะห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานก็จะดูดีเพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอไปหนึ่งและก็ยังไม่แพ้ใครเลยสามนัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ทั้งสามนัดติดต่อกันด้วยส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังนะคะกับเกมนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเออเกมนอกบ้านนะคะเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันค่ะ แล้วก็นัดล่าสุดนะคะก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะมาที่สองประตูต่อสองแล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างวูฟแฮมตันนะคะพวกเขานะก็มาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้ก็มาในระบบนะคะ สามสี่สองหนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านนะ เอ่อทีมเยือนนะคะอย่างวูฟแฮมตันค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อค่ะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านเจเดสวนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ นะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านเจเดสวนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง นี่แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านนะคะทีมเยือนนะอย่างวูฟแฮมตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่านะคะก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่นะส่วนนะคะทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สองจุดหกเจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดเจ็ดแปด แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดหกเจ็ด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะคะณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองหนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองสี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสองหนึ่ง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมันเตะเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับค่ะคู่แรกนะคะถ้าจะถามอิงดาวว่านะคะสองคู่นี้น่าจะต้องให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนอิงดาวบอกได้เลยว่าความน่าจะเป็นยังไงเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้นะคะที่น่าจะสามารถแชร์คะแนนกับทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะคะในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงเกมนี้อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง ก็เป็นได้ถ้าในเมื่อมันจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะยังไงให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้เลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างเลสเตอร์ซิตี้ค่ะพบกับนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่าง ควีนพาร์คเรนเจอร์ค่ะเดี๋ยวเรานะไปดูนะคะกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้ค่ะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างเลสเตอร์ซิตี้ค่ะทีมดังนะคะจากพรีเมียร์ลีกค่ะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์ทีมดังจากแชมเปี้ยนชิพเกมนี้เตะกันที่สนาม King Power Stadium ค่ะต้องบอกว่าสถิตินะคะในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สองเดือนที่สามปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะก็เป็นทางด้าน Queen Park Ranger นะที่เป็นเอ่อที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งค่ะส่วนนะคะฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะเกมในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นการนะคะเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันสองนัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้ทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์ค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเป็นการเก็บชัยชนะไปได้เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมแต่ ส่วนใหญ่แล้วจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะเพราะว่าสามารถนะคะเสมอไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็นัดล่าสุดเจอกับทางด้านนอริชซิตี้ก็เสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันด้วยค่ะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์พวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าค่ะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านค่ะเจ้าบ้านนะคะอย่างเลสเตอร์ซิตี้ค่ะเปิดเรทราคามาต่อนะที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะคะน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบสิบค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่นักตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดหกห้า ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดหกห้า แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้าน เจ้าบ้านนะคะอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สี่จุดสี่หก ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา ห้าจุดสามศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงไปที่เรทราคา สี่จุดสี่หก นี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดหกแปด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา สี่จุดหนึ่งสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหกแปด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะแต่ยังไงแล้วก่อนบอเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่นี้นะอิงดาวมองว่านะคะสมาชิก เอฟ ซี นะคะส่วนใหญ่แล้วจะต้องเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่านะคะผลงานหรือว่าฟอร์มโดยภาพรวมยังไงถือว่าค่อนข้างที่จะเหนือชั้นกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์แต่อิงดาวมีความเห็นต่างเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าเรทราคาน้ำณตอนนี้นะคะที่เขาเปิดมาให้ค่อนข้างที่จะไหลลงมาแบบนี้ยังไงเกมนี้ถ้าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะชนะอิงดาวมองแล้วว่าอาจจะชนะไม่เกินแต้มต่อยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์เลยละกันแล้วก็สถิตินะคะของทางด้านเจ้าบ้านฟอร์มช่วงหลังถือว่าค่อนข้างจะแกว่งแกว่งลงไปอยู่เยอะพอสมควรยังไงเกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์ น่าจะทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้นำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนอิงดาวบอกได้เลยว่ายังไงคู่นี้ น่าจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอถ้าไม่เสมอเจ้าบ้านก็ไม่สามารถที่จะทำประตูที่สองได้อ่าเพราะอะไรเพราะว่านะคะดูจากเรทราคาน้ำแล้วชนะไม่เกินแต้มต่อเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเรทราคาน้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรกันเลยทีเดียวแต่ยังไงแล้วก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยละกันว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะถ้าเรทราคาน้ำไม่ได้ขยับไหลเปลี่ยนไปมากกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ณตอนนี้ยังไงสามารถเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์สามารถรับทรัพย์ได้อย่างแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปสรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะจ๊ะ สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องที่เด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคู่แรกนะคะอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้เลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอครบครึ่งแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องที่เด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่อิงดาวจัดไว้ให้นะคะจะสามารถเข้า เป๊ะๆเหมือนกับอิงดาววิเคราะห์ไว้หรือเปล่ายังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยละกันค่ะแล้วก็สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่อยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องที่เด็ดสวนบอลนอกก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวได้นะคะเพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะคะก็จะมีจัดตัวเน้นๆเต็งๆให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนนะคะอันนี้คือทีเด็ดห้าดาวในกลุ่ม วี ไอ พี ของอิงดาวเท่านั้นจะมีจัดไว้ให้นะคะเราระดับเซียนคัดสรรมาให้อย่างแน่นอนนะคะถ้าอยากได้นอกเหนือจากตัวเน้นๆเต็งๆแบบนี้แล้วทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ กับอิงดาวได้เลยนะจ๊ะที่ไลน์ส่วนตัวของอิงดาวค่ะ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอขอบคุณนะคะสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ